แม่ออนงานถักโครเชต์นะคะ อธิบาย อี พี สองนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราทำตรงนี้ เพื่อนๆอยากได้ตรงนี้ยาวนะคะ เราก็เพิ่มได้นะคะ เพราะว่าแม่ออนทำ ตรงนี้ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ ทำเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวมาเนี่ย ถ้าเพื่อนๆอยากได้ยาว เพื่อนๆก็เพิ่มปริมาณมาแล้วค่อยมาวาง แล้วค่อยมาเริ่มวางลูกสับปะรดนะคะ เห็นไหมคะ อ่า เราก็จะได้ความยาวลงมาปิดพุงปิดอะไรเราความสูงของคนเรานะคะ อ่า คนใส่ถ้าสูงมาก หรือว่าไม่มีพุงเราก็ทำเขินทำเขินทำ ทำเขินทำยาวแล้วแต่นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆ แต่ก็จะมาในรูปแบบเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ แม่ออนก็ทำคลิปไว้ ให้ดูพอสังเกตแล้วนะคะ แล้วแม่ออนก็จะมาอธิบายอีกรอบหนึ่ง อันนี้ค่ะ ปิดจบแม่ออนก็ทำให้ดูแล้วนะคะ ปิดจบนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวในนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ออนเปิดนิดนึง ส่วนตัวในเราก็จะมาเริ่มจุดนี้นะคะ หน้าหลังเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาเริ่มจุดมุมแขนข้างล่างเราเนี่ย แล้วก็ ช้อนหลักนะคะ ทำห่วงมาก่อน ทำห่วงโซ่ห้าโซ่ห้าลงสองหลักมาก่อน นะคะ ห่วงโซ่ห้าแล้วก็ลงสองหลักสองหลัก ข้ามให้มันเป็นจังหวะนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ทำให้มันคู่นะคะ ทำให้มันคู่ อย่าทำให้มันคีกนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็มาตรงมุมนี้ เอามุมมุมใต้รักแร้ ด้านหน้านะคะ ตรงนี้มา ตรงนี้ อ่า แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำเป็น V นะคะ V ตักแล้วก็โซ่สามนะคะ ตักแล้วก็โซ่สาม ตรงนี้คือ V ค่ะ แล้วทีนี้ อ่า เราก็จะมา ทำทีละด้านนะคะเพื่อนๆ ทำทีละด้าน อ่า ตรงนี้แม่ออน แม่ออนจะคลิปแขนนะคะ จุดมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ คลิปแขนนี้มาสองแถวนะคะ แถวที่สามก็จะมา อ่า ใส่ตรงนี้เล็กๆนะคะ อ่า มันจะอยู่ตรงนี้ เราก็ทำมาสักสิบ สิบแถวนะคะเพื่อนๆ สิบแถว แล้วเราก็จะเริ่มขยายนะคะ จุดขยายเนี่ย นะคะ ขยายมาให้มาเขามาอยู่ใต้รักแร้ ให้มันเป็นวงแขนของเรา นี่ค่ะ อ่า ตรงนี้เราก็จะเริ่มขยายมาเป็น เป็นแถว เป็นแถว เป็นแถวมา แม่ออนทำคลิปไว้แล้วนะคะ อ่า ก็หาดูได้นะคะ ช่วงขยาย อ่า แล้วทีนี้นะคะ พอมาถึงจุดนี้เราก็วัดนะคะ ทีนี้ วัดจากจุดนี้มาจุดนี้ อ่ามันเข้ารอบแขนเราได้สบายไหม นะคะอกสี่สิบ เข้าวงแขนเราได้สบายไหมนี่ค่ะนี่คือหัวไหล่นะคะอ่าตรงนี้ใต้วงแขนนะคะใต้วงแขนอันนี้ค่ะ เราก็ทำให้ให้เราได้สบายใส่สบายสบาย ตรงนี้เราก็วัด จากตรงนี้ มุมรักแร้ด้านล่างนะคะตรงนี้รักแร้และด้านบน รักแร้ด้านล่าง จากฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ ค่ะ เราจะได้อกเท่าไหร่นะคะนี่คือนี่คือช่วงเราวัดนะคะอ่าเข้าหน้าอกเรานะคะ อ่าของแม่ออนก็ได้สี่สิบ สี่สิบเอ็ดหน่อยๆเนี่ย เราก็วางเราก็พักไว้ แล้วเราก็ไปทำอีกหนึ่งด้านนะคะวัดจากตรงนี้มาตรงนี้มันจะได้ยี่สิบนิ้วนะคะยี่สิบนิ้วด้านหลังก็ทำเหมือนกันนะคะก็คือยี่สิบนิ้วเหมือนกันแล้วหลังจากนั้นเราก็มาเชื่อมต่อ นะคะเชื่อมต่อให้มันเป็นแนวหรือว่าเป็นเป็นลายเดียวกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราค่อยๆทำไปมันจะเป็นลายเดียวกันไปเลยนะคะถ้ามันไม่เกินนะคะถ้ามันไม่เกินมันก็จะ เข้าคู่กันเพราะว่าวีมันเป็นคู่นะคะเป็นคู่เป็นคู่ไป อ่านี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จากตรงนี้มาตรงนี้เราจะเอายาวเอาสั้นแล้วแต่เรานะคะ แล้วเราก็มาเริ่มวางลายนะ วางลายก็บริหารนะคะบริหารเอาตรงจุดนี้ อ่าเราก็บริหารว่าเราจะเอาเอาความยาวหรือว่าเอาความกว้างมีพุงไม่มีพุง ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่อะไรเราก็บริหารเอานี่นะคะ แม่อ่อนก็จะบริหารให้ดู อ่านี่นะคะเราก็วางไป วางไปให้มันได้แนวเดียวกันกับกับด้านบนนะคะกับตัว ตัวระบายบนนี่ค่ะตัวเสื้อบนตัวนี้แม่อ่อนจะเรียกว่าเสื้อตัวไหนนะคะทีนี้เราก็วาง อ่าแม่อ่อนจำได้ว่าตัวนี้ แม่อ่อนจะวางที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดช่องลายหรือว่ายี่สิบแปดลูกสับปะรดนะคะนี่เห็นไหมมันก็จะมารับสะโพกของเราพอดีนะคะชอบย้วยแล้วก็เอาให้มันได้สามสิบ ถ้าไม่ชอบย้วยก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดได้นะคะ คือยังไงก็อย่าให้มันอย่าให้ลูกมันมันมันเศษ ให้ลูกมันคู่กันแล้วเราเวลาเราแบ่งมันจะ มันจะหน้าหลังมันจะเท่ากันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะพอสังเกตนะคะ คงเข้าใจนะคะแล้วก็ดูคลิปแม่ออนทำคลิปไว้แต่มันไม่มี อี พี นะคะไม่มี อี พี หนึ่ง อี พี สอง แม่ออนก็จะลงช่วงไหนที่มัน อ่า มันเป็นช่วงขยายช่วงอะไรแม่ออนก็จะลงไว้ เพื่อนๆก็ดูใน ช่องแม่ออนนะคะ หรือว่าเพื่อนๆสมัครสมาชิกนะคะ สมัครสมาชิกให้แม่ออนนะคะ เดือนละสามสิบห้าบาทนะคะสามสิบห้าบาท นี่ค่ะแล้วแม่ออนก็ลงคลิปไว้ในช่องของ กลุ่มสมาชิกแม่ออนนะคะมีมีทุกลายนะคะแล้วเพื่อนๆก็จะมีสิทธิพิเศษก็หมายถึงว่าดู ดูได้สบายคลิปมันจะไม่ได้ลบนะคะแม่ออนจะไม่ได้ลบคลิปนะคะคลิปจะอยู่ในนั้นแล้วก็ส่งตรงถึงเพื่อนๆสมาชิกด่วนหรือว่าเร็วมากเลยนะคะเพื่อนๆมีอะไรสอบถามแม่ออนก็สอบถามผ่าน ผ่านกระดิ่งมานะคะผ่านคอมเมนต์มาแล้วก็ แม่ออนก็จะส่งเข้าไปในในกลุ่มนะคะในกลุ่มกลุ่มสมาชิกเดือนละสามสิบห้าบาทของแม่ออนนี้นะคะ โอเคค่ะส่วนตัวแล้วเสื้อตัวนี้ก็สวยมากนะคะสีหลักทองนะคะหลักทองเส้นสิบหกนะคะนุ่มๆผิวๆสบายๆนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ